อึ้งไปทั่วโลกค่ะ ประธานาธิบดีหญิงโดนคนเมาลวนลามในที่สาธารณะกลางวันแสกๆ ล่าสุดผู้ก่อเหตุถูกจับแล้ว เกิดเรื่องสุดช็อกกับประธานาธิบดีหญิงของเม็กซิโก ClaudiaSheinbaum วัย หกสิบสาม ปี ขณะที่เธอกำลังพบปะประชาชนในกรุงเม็กซิโกซิตี้ อยู่ๆ ก็มีผู้ชายคนหนึ่งท่าทางคล้ายคนเมา เดินเข้ามากอดเธอจากด้านหลัง และพยายามจะล่วงละเมิดทางเพศโดยการจับหน้าอกเธอ และพยายามจะจูบเธอด้วย ซึ่งเธอก็ช็อกมากตอนนั้นได้แต่ยิ้มเจื่อนๆค่ะ ภายหลังได้ออกมาพูดถึงเหตุการณ์นี้ว่านี่ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวที่เธอเจอเพียงคนเดียวนะ แต่ว่าเป็นอะไรที่ผู้หญิงทุกคนในประเทศเราต้องเจอ และถามว่าขนาดประธานาธิบดียังไม่รอด และผู้หญิงธรรมดาที่เดินถนนอยู่ทุกวันจะต้องเจอกับอะไรบ้าง โดยภัยสังคมคนดังกล่าวได้ถูกควบคุมตัวแล้วนะคะ ท่านประธานาธิบดีก็ยืนยันว่าจะไม่เปลี่ยนแปลงวิธีการพบปะประชาชน จากข้อมูลที่น่าตกใจว่ามีผู้หญิงและเด็กหญิงอายุมากกว่า สิบห้า ปีในเม็กซิโกถึงประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เคยมีประสบการณ์ถูกล่วงละเมิดไม่ว่าในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง ซึ่งเหตุการณ์นี้มันเกินไปมากค่ะ เพราะว่ามีหลายเรื่องให้ตั้งคำถาม โดยเฉพาะเรื่องการดูแลรักษาความปลอดภัยของผู้นำที่หละหลวมขนาดนี้